สวัสดีครับสวัสดี FC อีกา Channel ทุกท่านครับวันนี้ผมอ้นอีกามารายงานตัวนะครับคลิปนี้นำเสนอประเด็นการลุ้นแชมป์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ในซีซั่น 2022-2023 นะครับระหว่างอาร์เซนอลกับ manchestercity นะครับทีมแชมป์เก่าซึ่งก็ต้องบอกว่า ลุ้นระทึกหัวใจเหมือนกันนะครับเข้มข้นมากเลยแล้วเชื่อว่า น่าจะลุ้นไปจนถึงกระทั่งบั้นปลายเลยนะครับในนัดที่ 38 นะฮะว่า ใครจะเป็นแชมป์ลีกสูงสุดของอังกฤษในซีซั่นนี้แม้ว่าในมุมมองของร้านครูถูกกฎหมาย สื่ออังกฤษอาจจะมองว่าตอนนี้โอกาสของอาร์เซนอลดูดีกว่าซิตี้ก็ตามทีนะครับประมาณ 60-40 แต่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนั้น เป็นลีกที่พลิกผันนะฮะมันสามารถเปลี่ยนแปลงได้เพียงแค่นัดหนึ่งหรือว่า2นัดเดี๋ยวเราจะมาคุยกันในประเด็นของอาร์เซนอลแล้วก็ manchestercity นะครับฟังกันจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งกดแจ้งเตือนกด See First เพื่อเห็นก่อนนะครับชื่นชอบในแนวทางนี้ก็ช่วยกัน support ช่องทางของอีกาด้วยนะครับเพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ ไปเริ่มกันที่อาร์เซนอลของมิเคลอาร์เตต้ากันก่อนนะครับ อาร์เซนอลก็ต้องยอมรับเลยว่าพวกเขาสามารถเอาชนะในความกดดันได้สำเร็จนะครับการแข่งขันในคู่ต่อมานะครับหลังจากที่ได้เห็นว่า ซิตี้เนี่ยสามารถเอาชนะลิเวอร์พูลได้เนี่ยมันกดดันนะฮะถ้าเขาพลาด คือแบบไม่ต้องถึงขั้นแพ้คาบ้านก็ได้เอาแค่สะดุดทำได้เพียงแค่เสมอลีดส์ยูไนเต็ดเนี่ย มันก็เป็นผลการแข่งขันที่ ไม่ได้ตรงไปตามเป้าหมายอยู่แล้วนะครับและอาจจะทำให้ช่องว่างเนี่ยมันถูกขยับ มาใกล้เคียงกันมากนะครับตรงนี้เป็นสิ่งที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นกับอาร์เซนอลนะครับ แต่แม้ว่าซิตี้นะครับจะสามารถถล่มชนะลิเวอร์พูลได้นะครับ4-1 ในรอบ3ทุ่มอาร์เซนอลเองก็ขยี้ ลีดส์ยูไนเต็ดเนี่ยแบบโอ้โหหายห่วงเลยฮะ4-1 เช่นกัน มีกราเบรียลเชียซุสทำคนเดียว2ประตู1ในนั้นเป็นจุดโทษนะครับมีเบนไวท์แล้วก็ กรานิตชากา เป็น3แต้มที่ล้ำค่ามากครับแล้วนี่คือ ชัยชนะที่ต้องยอมรับเลยว่ามันมีความหมายครับ มันไม่ใช่แค่ว่าชนะอย่างเดียวนะฮะมันเป็นการรักษาแกปหรือว่าช่องว่างให้มันห่างจากซิตี้ตามที่ควรจะเป็น แล้วที่น่าสนใจครับคือตอนนี้มิเคลอาร์เตต้ากับลูกทีม run ยาวนะฮะเคยมีช่วงเวลาที่เฮ้ยมันดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะหลายคนคงจำกันได้นะครับในช่วงเวลาที่พวกเขาไปแพ้กับเอเวอร์ตัน ทำได้เพียงแค่เสมอ อะไรแบบนี้ฮะในช่วงหนึ่งสัก3เกม ไอเราคิดว่าเฮ้ยอาร์เซนอลเป๋หรือเปล่า แต่เขาไม่เป๋ครับ สามารถดึงสติ แล้วก็รวมพลังกันจนกระทั่งกลับมาได้แล้วเป็นการคว้าชัยชนะในลีก 7 เกมติดต่อกันครับ ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า the longest run นะครับในการที่จะเอาชนะเลยนะฮะ ซึ่งเกิดขึ้นครั้งแรกในยุคของมิเคลอาร์เตต้าตรงนี้ต้องปรบมือให้กับอาร์เตต้ากับลูกทีมและก็ทีมงานเลยนะครับว่าทำผลงานได้ดีแบบเนี้ย พวกเขาก็เหมาะสมนะครับในการที่จะเป็น Champion of England ในซีซั่นนี้ด้วยนะครับถ้าหากว่ายังคงรักษามาตรฐาน รักษาความสม่ำเสมอแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆจนกระทั่งนัดที่ 38 ชัยชนะ 7 เกมติดต่อกันครั้งแรกในยุคของมิเคลอาร์เตต้ามันไม่ได้ทำกันง่ายๆนะครับ การชนะ 7 เกมเนี่ยมันต้องมีปัจจัยองค์ประกอบรอบด้านหลายสิ่งหลายอย่าง คุณต้องไม่พลาด เวลาที่คุณมีโอกาสคุณต้องทำให้ได้ เกมรุกแดนกลางแนวรับต้องมีความสมดุลกันรวมไปถึง mentality หรือว่าสภาพจิตใจที่แข็งแกร่ง ในการเจอคู่แข่งที่มันแตกต่างกัน หลังจากที่มีช่วงฟุกในช่วง 3 เกมติดเนี่ย อาร์เซนอลกลับมาได้ครับ มันเริ่มต้นจากในเกมที่ ชนะแอสตันวิลล่าคุณจำได้ปะ ตอนนั้นเกือบแล้วนะครับจนกระทั่งมาได้ในช่วงประตูท้ายๆเกมฮะทำให้อาร์เซนอลสามารถ หยิบ 3 แต้มอันล้ำค่าชนะแอสตันวิลล่า4-2 หลังจากนั้นก็บุกไปเอาชนะเลสเตอร์ซิตี้1-0 แล้วมีถล่มชนะเอเวอร์ตัน4-0 แล้วเชือดชนะบอร์นมัธแบบโอ้โหเล่นเอาแฟนปืนใจหายใจคว่ำเลยนะครับเกือบไม่ได้3แต้มแล้วนะครับแต่ว่าสุดท้ายพวกเขาก็ทำได้3-2 จากนั้นบุกไปชนะฟูลแลมแบบหายห่วงเลย3-0 แล้วก็ถล่มชนะคริสตัลพาเลสก่อนพักเบรกทีมชาติ4-1 และกลับมาชนะ ลีดส์ยูไนเต็ดได้4-1 เช่นกันคือเรียกได้ว่าในแต่ละเกมมีความยากง่ายแตกต่างกันออกไปแต่ในท้ายที่สุดครับสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับทีมที่จะเป็นแชมป์ คุณต้องได้3แต้ม กับในเกมที่คุณต้องได้3แต้มจริงๆซึ่งอาร์เตต้าทำได้แบบนั้นครับนี่คือ สิ่งที่ต้องยกย่องชื่นชมการทำงานของอาร์เตต้าเลยนะครับ มันก็ไม่แปลกครับที่ในเวลาเนี้ย คุณมีแต้มถึง72คะแนน จากการลงเล่น29เกมนำเป็นจ่าฝูงของตารางเหลืออีก9เกม สุดท้ายครับ เป็นโค้งสุดท้ายที่เร้าใจสุดๆเลยครับ ซึ่งนี่แหละครับทีมที่จะแข่ง กับโค้ชทีมอย่างซิตี้ได้ คุณต้องเล่นแบบนี้ครับ คุณต้องมีผลงานเห็นน้ำเห็นเนื้อแบบนี้รักษามาตรฐานตัวเองให้ได้แบบนี้ แล้วตอนนี้นะครับสิ่งที่น่าสนใจคือนักเตะของอาร์เซนอลช่วยเหลือซึ่งกันและกันแนวรับแม้ว่าจะขาด key man ไปแต่คนที่มาทดแทนโอเคยังเล่นได้ค่อนข้างดี ตัวหลักคนอื่นๆครับยังรักษามาตรฐานของตัวเองได้แบบที่ควรจะเป็น นักเตะหลายๆคนครับช่วยกันยิงประตูช่วยกันแอสซิสต์ อย่างเช่นในเกมนัดเนี้ยโอเดกาดกับแอสซิสต์นะฮะมีเลโดทอสซาก็โผล่มาแอสซิสต์ กราเบียลมาติเนลลี่ก็ช่วยกันแอสซิสต์คนยิงประตูก็เปลี่ยนหน้าเป็นกาเบรียลเชซุสมีเบนไวท์มีกานิชชาก้า กองกลางที่สามารถโผล่ขึ้นมาและทำประตูได้ อีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจครับ คือการกลับมาถูกที่ถูกเวลาของ กาเบรียลเชซุส ผมเคยบอกเอาไว้ในคลิปก่อนหน้านี้ว่ากาเบรียลเชซุสนี่แหละครับจะเข้ามาเติมเต็ม อาร์เซนอลให้มีความแข็งแกร่งมากขึ้น แล้วในเกมล่าสุดครับเชซุสเองก็ยิงจุดโทษได้แบบเลือดเย็น ยิงไปตรงกลางประตู แล้วยังมีอีกหนึ่งประตูมาฝากแฟนๆด้วย แล้วนั่นคือการ ทำประตูครั้งแรกของเชซุสนับตั้งแต่เดือนตุลาคมปีที่แล้วนะครับ การกลับมาของเชซุสเนี่ยทำให้พลังในเกมรุกของอาร์เซนอล มันทวีคูณเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิม ประสานงานร่วมกับเรโดทอสซากาเบรียลมาติเนลลี่แล้วก็บุกโยซากาแดนกลางอยู่กันครบเลย ในขณะที่แนวรับชุดนี้ยังถือว่าเป็นแนวรับที่ไว้ใจได้ นะครับทำให้ตอนนี้ อาร์เซนอลเอง นะครับมีครบทุกสิ่งทุกอย่างนะครับที่จะก้าวเข้าสู่ความฝันของตัวเองแล้วทำให้ความฝันตัวเองเนี่ยกลายเป็นจริงให้ได้ ลุยครับอาร์เซนอลมาถึงขั้นนี้แล้วคุณต้องไปให้สุดนะฮะ ทีนี้ ไปดูเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ซิตี้กันบ้าง แมนซิตี้นะครับนี่คือฤดูกาลที่พวกเขามีหลุดนะฮะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับยี่ห้อแมนซิตี้ ในเวลาที่พวกเขาติดเครื่องเนี่ย น่ากลัว อย่างในเกมล่าสุดครับเราได้เห็นปฏิกิริยาตอบสนองจากตัวนักเตะในสนามในเวลาที่ทำประตูใส่ลิเวอร์พูลได้ เพราะพวกเขารู้ครับว่าเกมนี้สำคัญมากน้อยเพียงใด การเจอกับลิเวอร์พูลในทุกๆเกมมันไม่ง่ายหรอกครับทั้งเหย้าและเยือนเพราะว่าลิเวอร์พูลเองเนี่ยก็ถือว่าเป็นทีมใหญ่ของประเทศอาจจะมีช่วงฟุกช่วงตก แต่พวกเขาก็ไม่ประมาทครับ โดนนำไปก่อนจากโมซาลาห์แต่สุดท้ายก็กลับมาได้ คุณก็ได้เห็นปฏิกิริยาของทางด้านเป๊ปเห็นไหมฮะ เขาแสดงความสะใจเกินหน้าเกินตาไปนิดหนึ่งนั่นคือ เขาเรียกว่า passion อารมณ์มาเต็มเพราะเขารู้ครับว่าเกมนี้ถ้าผ่านไปได้ มันจะทำให้พวกเขาเนี่ยยังคงไล่จี้ตามหลังอาร์เซนอลได้ต่อเนื่อง แล้วถ้าหากว่าในเกมล่าสุดที่เจอกับลิเวอร์พูลเนี่ยทำได้เพียงแค่เสมอบอกเลยว่ามันแทบจะจบได้เหมือนกัน ซึ่งในเกมเมื่อคืนนี้นะครับสิ่งที่น่าสนใจของซิตี้มีอะไรบ้างสิ่งที่เราได้เห็นคือซิตี้เนี่ยยังเต็มไปด้วยมาตรฐานที่ดี คุณภาพคับแน่นในแต่ละจุดของสนาม เกมที่เจอกับลิเวอร์พูลครับ ซิตี้เนี่ย บอกเลยว่าจัดหนักมาก เปอร์เซ็นต์การครองบอลของซิตี้อยู่ที่ 69% นะครับ ลิเวอร์พูลเนี่ยประมาณแค่ 31% เท่านั้นเรียกได้ว่ามีความแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ในเวลาเดียวกันครับนักเตะของซิตี้แม้ว่าจะไม่มีเออร์ลิง บรอท ฮาแลนด์นะฮะแต่ซิตี้เนี่ยยังสามารถสร้างโอกาสในการลุ้นทำประตูได้มากถึง 17 ครั้งนะครับ แล้วแปรเปลี่ยนโอกาสการยิงตรงกรอบได้ถึง 8 ครั้งและมีถึง 4 ครั้งด้วยกันนะครับที่อลิสซงเบเกอร์ช่วยเซฟชีวิตลิเวอร์พูล ดูความน่ากลัวของซิตี้สิครับนี่ขนาดไม่มีเออร์ลิง บรอท ฮาแลนด์นะฮะแต่ผู้เล่นคนอื่นครับไม่ว่าจะเป็นริยาด มาเรส ฮูเลียน อัลวาเรสตัวแทนของฮาแลนด์ แจ็ค กรีลิช เควิน เดอบรอยน์ ต่างทำหน้าที่ของตัวเองได้อย่างยอดเยี่ยม แล้วในเกมนัดนี้ฮะ ยอดกุนซืออย่างเป๊ปวางแผนได้แบบพิสดารอีกแล้วนะครับ เราได้เห็นไอเดียของเป๊ปเนี่ยบรรเจิดอีกครั้งหนึ่ง ระบบการยืดหยุ่นเปลี่ยนไปตามสถานการณ์ที่เผชิญกับทางด้านของลิเวอร์พูล ผู้เล่นในแต่ละคนแต่ละจุดสามารถสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนทดแทนตำแหน่งกันได้อย่างลงตัว ไม่ว่าจะเป็นเซนเตอร์แบ็กอย่างมานูเอล อากันจีก็สามารถยืนทั้งเซนเตอร์ในบางโอกาสถ่างไปยืนเป็นแบ็คขวาได้ ในขณะที่จอห์นสโตน นี่ก็โอ้โหเล่นหลายบทบาทเหลือเกิน จอห์นสโตนเล่นทั้งเซนเตอร์แบ็ก มีวิงแบ็กขวาและยังขยับขึ้นไปเป็นกองกลางตัวพิเศษ ในฐานะกองกลางตัวรับได้อีกด้วย ในขณะเดียวกันเราก็ได้เห็นไอเดียบรรเจิดของเป๊ป ที่มอบบทบาทให้ทั้งฮูเรียน อัลวาเรส กับแจ็ค กรีลิช สลับตำแหน่ง ได้แบบทุกเวลา มันก็เลยเห็นได้ว่า เป็นเกมที่แจ็ค กรีลิชดูมีอิสระในการเล่นมากกว่าเดิมทำให้ฟอร์มของเขาสะเดาเร้าใจแฟนๆเหลือเกินครับ ไม่ว่าจะเป็นการกระชากลากเลื้อยทำชิ่งกับเพื่อนประสานงานกับเพื่อน จนกระทั่งมีแอสซิสต์มีการทำประตูและยังเล่นได้ดีมากๆช่วยเหลือเกมรับเพื่อร่วมทีมด้วย ช่วยให้ทีมรอดพ้นจากการเสียประตูก่อนจะช่วยให้ซิตี้ได้ประตู นี่คือความลงตัวความกลมกลืน ของซิตี้ในเวลานี้ แล้วถ้าหากว่าในวันข้างหน้าเออร์ลิง บรอท ฮาแลนด์กลับมาโอ้โหบอกเลยว่า เครื่องจักรถล่มประตูสัญชาตินอร์เวย์เตรียมทำงานได้เลยครับเพราะว่าตอนนี้ซิตี้ติดเครื่องแล้ว ซึ่งในท้ายที่สุดครับไม่ว่าทีมไหน จะเป็นแชมป์อาร์เซนอลหรือซิตี้ ก็คู่ควรและก็เหมาะสม ด้วยกันทั้งคู่ครับ ทีนี้มันวัดกันตรงที่ว่า วัดหัวใจละ วัดสภาพจิตใจ วัดประสบการณ์โอเคซิตี้เหนือกว่าอาร์เซนอลจริงแต่ตอนนี้อาร์เซนอลเติบใหญ่ละ เติบโตเต็มวัยละพวกเขาพร้อมที่จะท้าทายแมนซิตี้แล้วว่าถ้าคุณอยากจะได้แชมป์ครั้งนี้คุณต้องพยายามมากกว่าเดิมแล้วรอวันที่อาร์เซนอลจะพลาด แค่นั้นเองครับตอนนี้นะฮะลุ้นกันเกมต่อเกมอาร์เซนอลเองก็ยังมีเกมหนักๆก็คือการไปเยือนลิเวอร์พูลการเยือนนิวคาสเซิลเล่นในบ้านเจอเชลซีแล้วก็ ต้องเจอกับซิตี้ด้วยกันเองด้วย ส่วนซิตี้ตอนนี้โปรแกรมการแข่งขันก่อนเจออาร์เซนอล ไม่ยากเลยนะครับ เจอเซาท์เจอเลสเตอร์ทีมท้ายตาราง พวกเขามีโอกาสนะครับที่จะ ชี้ชะตากับอาร์เซนอลในเกมวันนั้นเลยแต่ถ้าหากว่าพวกเขาชนะได้โอ้โหบอกเลยนะครับว่าสถานการณ์อาจจะเปลี่ยนไปก็ได้นะครับฝากกันจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับส่งคอมเมนต์ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งไปแจ้งเตือนกด See First ไปเห็นก่อนชื่นชอบในแนวทางนี้แนวทางการวิเคราะห์จากตรงไปตรงมาแบบนี้ช่วยกัน support ช่องทางบริการด้วยครับเพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ